ถ้าลูกชายคนหนึ่งไล่แม่แท้ๆออกจากบ้าน แล้วหนึ่งเดือนต่อมาเขากลับพบว่าผู้หญิงที่กลับมาอาจไม่ใช่แม่จริงๆ คุณคิดว่าเขาควรช่วยใคร คนที่อยู่ต่อหน้าหรือเสียงที่เรียกจากหลุมมืดใต้พื้นบ้าน เรื่องนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามว่า บางครั้งคนที่เรารักที่สุดอาจกลับมาหาเราในรูปแบบที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ และสิ่งที่เขาเจอในหลุมนั้น จะทำให้คุณต้องตั้งใจฟังทุกวินาที เพราะมันอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อคำว่าแม่ไปตลอดชีวิต ลูกชายไล่แม่ออกจากบ้าน หนึ่งเดือนต่อมาถึงกับช็อกเมื่อพบสมบัติที่แม่ซ่อนไว้ ลมเย็นยามเช้าพัดผ่านระเบียงบ้านอย่างเงียบงัน แต่ในความเงียบนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่กดทับหัวใจของทุกคน ชายหนุ่มชื่อเกรียงไกรยืนมองแม่ผู้แก่ชรา ดวงตาของเขาแข็งกระด้าง ส่วนดวงตาของแม่สั่นไหวด้วยความเศร้า เขาบอกให้แม่เก็บของออกจากบ้าน น้ำเสียงเขาแน่นและไร้ความลังเล แม่เพียงยิ้มจางและพยักหน้า เหมือนยอมรับชะตาที่ตนหลีกไม่ได้ เสียงประตูปิดดังก้อง บ้านทั้งหลังเหมือนสั่นสะเทือนในใจของแม่ เธอเดินจากไปอย่างช้า ฝากเพียงรอยเท้าที่หายไปกับทางดิน หนึ่งเดือนผ่านไป เกรียงไกรใช้ชีวิตตามปกติ แต่บางคืนเขารู้สึกเหมือนมีเงาเดินอยู่ในบ้าน เสียงบางอย่างดังขึ้นจากชั้นบน ราวกับใครกำลังเคลื่อนย้ายของหนัก เขาคิดว่าเป็นความเครียด จึงไม่ใส่ใจมากนัก จนกระทั่งคืนหนึ่ง กลิ่นเก่าฝุ่นชื้นลอยลงมาจากห้องเก็บของ เกรียงไกรตัดสินใจขึ้นไปตรวจดู หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกขั้นบันได เขาเปิดไฟ ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่ว มุมห้องมีตู้ไม้เก่าใบหนึ่ง ตู้ที่แม่มักห้ามเขาแตะต้องตั้งแต่เด็ก เขาไม่เคยสนใจ แต่ตอนนี้ความอยากรู้กลับแรงกว่าทุกอย่าง มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะเปิดบานตู้ เสียงไม้เก่าเสียดสีดังครืดชา ภายในตู้มีหีบเหล็กใบเล็กวางอยู่ หีบถูกคลุมด้วยผ้าขาวเก่า มีรอยเหลืองซีดเป็นจุดทั่วผืนผ้า เขาค่อยๆเปิดผ้าออก กลิ่นเก่าแหลมคมพุ่งเข้าจมูก ทำให้เขาขนลุกวาบ เกรียงไกรดึงหีบออกมาวางบนพื้น ตัวหีบหนักผิดปกติ คล้ายมีบางอย่างอยู่ภายในที่ไม่ควรอยู่ เขาเปิดฝาหีบ เสียงโลหะกระทบเบาๆดังสะท้อนในห้องเงียบ และทันทีที่ฝาเปิด ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ภายในหีบเต็มไปด้วยเอกสารสำคัญหลายชุด โฉนดที่ดินจำนวนมาก บัญชีเงินฝากที่มีตัวเลขสูงจนน่าตกใจ รวมทั้งกล่องกำมะหยี่สีดำที่ปิดสนิทอยู่ตรงมุมหีบ เกรียงไกรเกื้อมือเปิดกล่องกำมะหยี่ ปลายนิ้วเขาชา หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ เมื่อฝากล่องเปิดออก สายตาเขาจับต้องกับสิ่งที่อยู่ภายใน และทันใดนั้นเอง เขารู้สึกเหมือนลมหายใจถูกดึงออกจากร่างทั้งหมด ลมหายใจของเขาติดขัด หัวใจเต้นถี่จนแทบกลบเสียงทุกอย่างในห้อง ในกล่องกำมะหยี่ มีจี้ทองโบราณรูปวงกลม สลักลวดลายละเอียดจนดูเหมือนลายจะเคลื่อนไหว แต่สิ่งที่ทำให้เขาช็อกไม่ใช่ตัวจี้ หากแต่เป็นแผ่นกระดาษใบเล็กที่วางอยู่ข้างใต้ เป็นลายมือของแม่ ลายมือที่เขาจำได้ดี เขาหยิบมันขึ้นมา ปลายนิ้วเย็นวาบเหมือนจับน้ำแข็ง กระดาษเบาแต่มันกลับหนักอึดอัดในใจ ตัวอักษรเขียนไว้เพียงสั้นๆ แต่ความหมายทำให้เขานิ่งงัน ของทั้งหมดนี้เป็นของลูก ขอเพียงลูกเห็นคุณค่าของแม่บ้าง แม่ขอแค่มีที่ให้พักหัวใจสักที่เดียวก็พอ เกรียงไกรมองข้อความนั้นซ้ำหลายครั้ง ลมหายใจของเขาแผ่วเบา ราวกับโลกทั้งใบกำลังกดตัวเขาให้ต่ำลง ภาพแม่เดินจากบ้านในวันนั้นลอยขึ้นมาในหัว แม่ที่หอบถุงผ้าเก่าๆ แม่ที่หันมายิ้มให้ทั้งที่ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า แม่ที่เดินไปตามทางดินจนสุดสายตา เกรียงไกรเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นในมือ ทั้งห้องเหมือนหมุนช้า เสียงหัวใจเต้นดังสะท้อนในศีรษะ เขากวาดสายตาไปที่เอกสารโฉนด พบชื่อแม่ในทุกใบ พบลายเซ็นของแม่ที่ลงไว้อย่างเรียบร้อย เหมือนแม่ตั้งใจจะมอบทุกอย่างให้เขามาตลอดชีวิต แต่เขากลับมองไม่เห็น หรือเขาอาจไม่เคยคิดจะมองเลยก็ได้ ขณะที่เขากำลังมองหีบอยู่นั้น ลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่าง ผ้าม่านปลิวไหวอย่างเชื่องช้า ทำให้เสียงบางอย่างดังขึ้นจากใต้พื้นไม้ เสียงคล้ายบางสิ่งกำลังขูดเบาๆ ฟังดูเหมือนเล็บลากผ่านเนื้อไม้ เสียงนั้นสั้น แต่คม และทำให้แผ่นหลังของเขาเย็นวาบ เกรียงไกรหันขวับไปมองพื้น หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง ข้างใต้พื้นไม้มีรอยแผ่นหนึ่งยกตัวขึ้นเล็กน้อย เหมือนถูกแรงดันจากด้านล่าง เขาเกื้อมมือไปแตะ พื้นไม้สั่นเบา ราวกับมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้แผ่นนั้น ความมืดใต้พื้นส่งกลิ่นอับขึ้นมา กลิ่นที่เขาไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน มันเหมือนกลิ่นของของเก่าที่ถูกซ่อนไว้นาน แต่แฝงความเย็นชื้นเหมือนหลุมลึก เขาตัดสินใจดึงแผ่นไม้ออก เสียงไม้แตกเบาๆดังแผ่วในความมืด เมื่อแผ่นไม้ถูกเปิด สายลมเย็นก็พุ่งขึ้นมาปะทะหน้า ด้านล่างเป็นช่องลึก ลึกจนเขามองไม่เห็นก้นหลุม มีเชือกเส้นหนึ่งห้อยลงไป ปลายเชือกหายไปในความมืดสนิท เกรียงไกรก้มมองลงไป ความเย็นไหลผ่านกระดูกสันหลัง ความรู้สึกเหมือนมีสายตาของใครบางคนกำลังมองกลับมาจากในความมืดด้านล่าง เขาพยายามเพ่งสายตา หัวใจเต้นแรง ลมหายใจสั้นเหมือนถูกบีบ และในเงามืดนั้น เขาเห็นบางอย่างขยับ เงาเล็กๆรูปมนุษย์ ที่ดูคุ้นตาตนหน้าขนลุก มันขยับช้า ช้ามาก เหมือนกำลังปีนขึ้นมาตามเชือก เข้าหาเขาอย่างแน่นอน เกรียงไกรถอยหลังทันที แต่สายตากลับจับต้องกับใบหน้าที่เริ่มลอยขึ้นมาจากความมืด ใบหน้าที่เขานึกว่าไม่มีวันได้เห็นอีก ใบหน้าที่เต็มไปด้วยฝุ่นดิน รอยย่น และรอยยิ้มบางๆที่เขารู้จักดี ใบหน้าของแม่ เกรียงไกรชะงักค้าง ขาทั้งสองแข็งจนขยับไม่ได้ ดวงตาเบิกกว้าง จ้องไปยังใบหน้าของแม่ที่ค่อยๆลอยขึ้นมาจากความมืดด้านล่าง แม่เงยหน้าขึ้นช้า รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าที่เปื้อนฝุ่นดิน แสงจากหลอดไฟสลัวข้างบน ทำให้เงาใบหน้าของแม่ทาบไหล่ของเขาอย่างน่าขนลุก เสียงหายใจของแม่แผ่วเบา แต่กลับชัดในห้องเงียบจนเกรียงไกรได้ยินทุกจังหวะ เหมือนเสียงกำลังกัดกินความกล้าของเขาทีละน้อย แม่จับเชือกแน่น นิ้วของแม่ผอมแห้ง แต่กลับแข็งแรงราวกับถูกบังคับด้วยพลังบางอย่าง แม่ค่อยๆปีนขึ้นทีละคืบ ทีละช่วง ปล่อยให้เสียงเชือกเสียดสีกับไม้ดังแกรกๆ เกรียงไกรถอยหลังอีกก้าว หัวใจเต้นแรงจนหน้าอกเจ็บ แต่สายตายังถูกตรึงอยู่กับใบหน้าแม่ ใบหน้าที่เขาผลักไล่ไป ใบหน้าที่เขาไม่ยอมมองเป็นครั้งสุดท้ายในวันที่แม่เดินออกจากบ้าน เสียงแม่สั่นและเบา แต่เหมือนดังอยู่ข้างหูเขา ลูก ทำไมไม่เปิดหีบตั้งแต่แรก เกรียงไกรแทบพูดไม่ออก ลำคอแห้งผาก เสียงเขาแตกขาดเมื่อเอ่ยออกมา แม่ แม่มาทำไม ทำไมอยู่ที่นี่ แม่ไม่ตอบ แม่เพียงเงยหน้ามองเขา ดวงตาสีหม่นของแม่มีประกายบางอย่าง ประกายที่ไม่ใช่ความเศร้า ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นบางอย่างที่ทำให้เกรียงไกรขนลุกทั่วทั้งร่าง แม่ปีนขึ้นมาได้ครึ่งตัว มืออีกข้างจับขอบพื้นแน่น เล็บยาวของแม่จิกลงบนไม้จนเกิดเสียงขูดแหลม ไม้เป็นรอยลึกตามแรงกด กลิ่นดินเปียก กลิ่นชื้นเก่า และกลิ่นที่คล้ายกลิ่นผสมระหว่างห้องปิดตายกับเหงื่อเย็น เริ่มลอยขึ้นมาจากช่องด้านล่าง กลิ่นนั้นกระแทกจมูกจนเกรียงไกรหน้าเบี้ยว แม่ขยับตัวขึ้นมาอีกน้อย เงาแม่ทาบบนกำแพงเป็นรูปร่างบิดเบี้ยว เหมือนคนแบกอะไรหนักมากอยู่บนหลัง เกรียงไกรรถถอยไปจนหลังชนตู้ เอกสารและโฉนดร่วงหล่นกระจายเต็มพื้น เสียงกระดาษปลิวสะบัดทำให้บรรยากาศหนักอึ้งยิ่งขึ้น แม่มองเอกสารพวกนั้น สายตาของแม่เปลี่ยนไปชั่วขณะ เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกลึกบางอย่าง ความรู้สึกที่เกรียงไกรตีความไม่ได้ แม่เงยหน้ามองเขาอีกครั้ง ดวงตาของแม่แดงขึ้นเล็กน้อย เหมือนมีน้ำตาไหลจากมุมตา น้ำตาเป็นสีคล้ำ คล้ายไหลมาจากความมืดใต้พื้น แม่เอ่ยเสียงแผ่ว แต่ทุกคำหนักจนเกรียงไกรรู้สึกจมหายใจไม่ทั่วท้อง แม่ไม่โกรธลูก แม่แค่อยากกลับบ้าน คำว่ากลับบ้านทำให้เกรียงไกรตัวชา ไหล่เขาสั่น ความกลัวผสมความรู้สึกผิดรุนแรงจนแทบล้ม แม่ดันตัวขึ้นจนเกือบพ้นขอบพื้น เกรียงไกรมองมือแม่ มือผอมแห้ง แต่เล็บกลับยาวผิดปกติ ปลายเล็บคมจนสะท้อนแสงไฟ แม่ยื่นมือมาหาเขา ช้า แต่มั่นคง ลูก ช่วยแม่ขึ้นไป แม่หนาวมาก เสียงลมจากช่องใต้พื้นดังแรงขึ้น นิ่ง เย็น เหมือนสูดบางอย่างลึกจากในบ้าน เกรียงไกรยกมือขึ้นสั่นๆ นิ้วเกือบแตะปลายนิ้วของแม่ หัวใจของเขาเต้นแรงจนหน้าเขามืดวาบ และทันทีที่นิ้วเขาเกือบสัมผัสมือแม่ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากในหลุมด้านล่าง เสียงที่ทำให้เขาหยุดหายใจทันที เสียงผู้หญิงอีกคน เสียงคุ้นเคย เสียงที่เขาจำได้แม่นจนขาแทบทรุด เสียงแม่ของเขา เสียงจริง ไม่ใช่เสียงตรงหน้าเขา ดังขึ้นมาจากใต้หลุมนั้นว่า เกรียงไกร อยู่ข้างบนมีใคร อย่าลงมา แม่อยู่ตรงนี้ เสียงของแม่ที่ดังขึ้นจากใต้หลุมทำให้สติของเกรียงไกรเหมือนถูกดึงกลับมาอย่างแรง เขาชะงัก ลมหายใจติดคอ ดวงตาสั่นระริก และหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เขาหันกลับไปมองช่องลึกอีกครั้ง สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวที่ยากจะอธิบาย เพราะเสียงนั้นเป็นเสียงแม่ตัวจริง แม่ที่เขาจำได้แม่น ทั้งน้ำเสียง ทั้งจังหวะหายใจ ทั้งความอ่อนโยนในคำพูด แม่ตัวจริงกำลังอยู่ในหลุมมืดลึกนั้น แต่ผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขากำลังยื่นมือออกมาพร้อมรอยยิ้มแปลกประหลาด เกรียงไกรถอยหลังอย่างรวดเร็ว เท้าสะดุดกับกล่องเอกสารทำให้เขาล้มลงบนพื้นไม้ดังสนั่น เสียงกระแทกสะท้อนในห้องเงียบ คล้ายเสียงปลุกบางอย่างให้ตื่นขึ้น ร่างของผู้หญิงที่ปีนขึ้นมาครึ่งตัว หยุดเคลื่อนไหวชั่วครู่ ดวงตาเบิกกว้าง แล้วค่อยๆหันมามองเขาช้า จนเสียงกระดูกคอเสียดสีกันดังกรอบแกรบ เธอไม่ใช่แม่ แน่นอนว่าไม่ใช่ ใบหน้าของเธอเริ่มเปลี่ยน กล้ามเนื้อบนใบหน้าบิดเบี้ยวทีละส่วน ผิวหนังเริ่มคล้ำ เหมือนถูกบางสิ่งดูดสีออกไป จนเหลือเพียงเงาดำที่เกาะอยู่บนโครงหน้า รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้น กว้างจนล้ำความเป็นมนุษย์ ริมฝีปากยืดออก เผยให้เห็นฟันเรียงตัวเป็นเส้นคมเหมือนเศษกระจก เธอส่งเสียงหัวเราะเบา เสียงเหมือนลมพัดผ่านท่อนไม้ผุ บาง คม และเย็นจนฝังลึกในกระดูกสันหลังของเขา เกรียงไกรพยายามตั้งตัว มือเท้าพื้นเพื่อจะลุก แต่ร่างกายกลับสั่นจนควบคุมไม่ได้ เหมือนความเย็นในห้องกำลังบีบกระดูกทุกชิ้น ขณะเดียวกัน เสียงแม่ตัวจริงจากใต้หลุมดังชัดขึ้น เสียงหายใจเครือ สั่น เต็มไปด้วยความเจ็บ แต่ยังคงอ่อนโยนเหมือนเคย ลูก อย่าแตะต้องมัน ลูกต้องฟังแม่ แม่อยู่ข้างล่าง เกรียงไกรกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก สายตาวิ่งสลับระหว่างเงามืดในหลุม กับผู้หญิงที่กำลังจะปีนขึ้นมาจากด้านบน เขารู้ว่าเขาต้องเลือก แต่ความกลัวทำให้ร่างกายของเขาเหมือนถูกตรึงไว้ ร่างเงาด้านบนปีนขึ้นมาอีกนิด มือที่ยื่นมาหาเขาเริ่มยาวผิดรูป นิ้วยืดยาวเหมือนกิ่งไม้แห้ง โค้ง บิดเบี้ยว เหมือนหาทางจะจับตัวเขาไม่ว่าจะต้องยืดไปไกลแค่ไหน เธอกระซิบเสียงต่ำ เสียงเหมือนลมหายใจแรงๆติดคอ ลูก แม่ขึ้นมาแล้ว พาลูกไปอยู่ด้วยกัน เสียงใต้หลุมตะโกนขึ้นมาทันที น้ำเสียงเต็มไปด้วยความกลัวแท้จริง นั่นไม่ใช่แม่ ลูกอย่าให้มันแตะตัวลูก เกรียงไกรตัวสั่น เหงื่อเย็นไหลทั่วหลัง ลมหายใจสั้น เหมือนมีมือมาบีบอกจนแน่น ร่างเงาด้านบนหยุด ก้มหน้ามองเขา ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท มืดจนมองไม่เห็นน้ำตาหรือแววตา เป็นความว่างเปล่าที่น่ากลัวกว่าสิ่งใด เธอพูดช้า แต่เสียงทิ่มแทงทุกคำเข้าไปในหัวเขา ลูก แม่อยู่ตรงนี้ ขณะเดียวกัน ใต้หลุมมีเสียงขยับเร็ว เหมือนคนพยายามปีนขึ้น แต่ไม่มีแรง มีเสียงเล็บขูดผนังดินดังต่อเนื่อง และเสียงแม่ตัวติงส่งเสียงเรียกเขาอีกครั้ง เกรียงไกร ช่วยแม่ ได้โปรด เกรียงไกรหายใจแรง จิตใจแตกเป็นเสียง เสียงทั้งสองดังเข้ามาพร้อมกันจนสมองเขาวุ่นวาย เขายกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงยังแทรกเข้ามา ดังในหัว ดังในกระดูก ดังเหมือนอยู่ข้างหูทั้งสองข้างพร้อมกัน เขารู้ว่าเขาต้องตัดสินใจ เพราะร่างเงาด้านบนกำลังจะปีนขึ้นมาเต็มตัว และใต้หลุม เสียงแม่จริงกำลังอ่อนแรงลงเรื่อยๆ เหมือนกำลังหายไปในความมืด เกรียงไกรมองซ้ายขวา หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก แล้วในเสี้ยววินาทีนั้น บางอย่างโผล่ขึ้นมาจากเงามืดใต้หลุม บางอย่างที่ทำให้เลือดในตัวเขาเย็นเฉียบทันที บางสิ่งที่โผล่ขึ้นมาจากเงามืด คือมือของแม่ตัวติง มือที่ผอม เต็มไปด้วยดิน แต่ยังคงอบอุ่นในความทรงจำของเขา แม่เงยหน้าขึ้น ดวงตาของแม่สะท้อนประกายแห่งความหวัง แม้ร่างจะอ่อนแรงจนแทบลุกไม่ไหว เกรียงไกรมองแม่ตัวจริง แล้วหันกลับไปมองร่างเงาที่กำลังปีนขึ้นมาด้านบน ความมืดปกคลุมใบหน้าของมัน และรอยยิ้มไม่ใช่รอยยิ้มของแม่ เป็นเพียงรอยยิ้มที่เลียนแบบอย่างน่าขนลุก ในที่สุด หัวใจเขาก็ตัดสิน เขากระโจนไปที่ขอบหลุม คว้ามือแม่ตัวติงไว้แน่น ดึงขึ้นมาด้วยแรงทั้งหมดที่มี แม้มือของแม่เย็น แม้ดินจะหลุดร่วงเต็มพื้น แต่ความรู้สึกของมือแม่ คือสิ่งที่เขาจำได้ทั้งชีวิต ร่างเงากรีดร้อง เสียงบิดเบี้ยวเหมือนลมพัดทะลุท่อนไม้ผุ มันพุ่งเข้ามาหาเขา มือผิดรูปยื่นมาขวา เกรียงไกรหันคว้าแผ่นไม้ที่นัดออกเมื่อก่อนหน้า ฟาดลงไปที่มือของมันเต็มแรง เสียงดังโป๊กสะท้อนทั่วห้อง ร่างเงาชักมือกลับ น้ำเสียงต่ำเปลี่ยนเป็นโกรธเกรี้ยว ดวงตาสีดำขยายใหญ่ แล้วจู่ๆ มันก็ถอยกลับลงไปในความมืดลึก ราวกับกลัวแสง กลัวบางสิ่งที่อยู่รอบตัวแม่ เขากอดแม่แน่น แม่หายใจถี่ แต่ยังยิ้มอ่อน ลูก แม่ดีใจที่ลูกจำแม่ได้ เกรียงไกรน้ำตาไหล เสียงสั่นจนพูดแทบไม่ออก เขาพยุงแม่ขึ้นจากหลุม ปิดแผ่นไม้กลับลงไปอย่างมั่นคง แล้วล็อกตู้เก็บของนั้นทันที ทั้งสองเดินลงจากห้องเก็บของ ช้า เบา เหมือนทุกก้าวหลุดพ้นจากความมืดที่พยายามกลืนพวกเขา เมื่อถึงลานหน้าบ้าน แสงแดดยามเย็นส่องลงมาบนใบหน้าของแม่ ทำให้เธอดูอ่อนโยนเหมือนวันเก่า เกรียงไกรจับมือแม่ แน่นและอบอุ่น ต่างจากความเย็นที่เขาได้สัมผัสในห้องมืดนั้นโดยสิ้นเชิง เขาเอ่ยเบา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเสียใจที่อัดแน่นมานาน แม่ อยู่กับลูกนะ ลูกสัญญา จะไม่ปล่อยให้แม่ต้องไปไหนอีก แม่มองเขา ยิ้มอ่อน แววตาเต็มไปด้วยความรักที่ไม่เคยเลือนหาย ลมเย็นพัดผ่านสนามหญ้า เหมือนพัดเอาความหนักอึดอัดทั้งหมดออกจากบ้านหลังนี้ เหลือเพียงความสงบ และความอบอุ่นที่เขาเพิ่งเข้าใจค่าของมัน เงาดำในหลุมนั้น ไม่เคยปรากฏขึ้นอีก แต่เกรียงไกรรู้เสมอว่า สิ่งที่เขานำกลับมาในวันนั้น ไม่ใช่แค่แม่ที่หายไปหนึ่งเดือน แต่เป็นความรัก ที่เขาเพิ่งได้เห็นชัดเป็นครั้งแรกในชีวิต และครั้งนี้ เขาจะไม่หลงลืมอีกเลย